ห้าสิบห้า ยังแจ๋ว เรื่องราวดีๆของคู่ฮูสปอร์ตเจเจตรินและไฮโซแพร์ ปาลาวีที่ทำให้หลายคนต้องอมยิ้ม เมื่อไฮโซสาวคนดังแพร์ ปาลาวีได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้กับเจเจตรินในวัย ห้าสิบห้า ปีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมภาพคู่สุดสปอร์ตที่เห็นแล้วต้องร้องว้าว แพร์ ปาลาวี บุนนาคได้โพสต์ภาพคู่กับเจเจตริน พร้อมคำอวยพรสุดอบอุ่นว่า Happy Birthday K my sports buddy wishing you ห้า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  year of laughter and fun activities hyperpeeps ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมและความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งคู่ เจเจตรินก็ได้เข้ามาตอบกลับด้วยข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายว่า Thank you Sport Buddy สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพที่น่ารักของทั้งสอง ภาพที่แพรโพสต์นั้นเต็มไปด้วยความสดใสทั้งคู่ทำกิจกรรมกลางแจ้งร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานวิ่ง หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ที่แสดงให้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ที่ active และสุขภาพดีของทั้งคู่ แต่แล้วเรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแพร์ ปาลาวีคือใคร เธอคือไฮโซสาวทายาทตระกูลบุนนาคอดีตภรรยาของปลาวาฬอิสระนักธุรกิจหนุ่มใหญ่แห่งศรีพันวา และยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่เก่งรอบด้านทั้งสวยฉลาดและมีสไตล์เป็นของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด เมื่อมีภาพคู่ของเธอกับเจเจตรินปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ก็มักจะกลายเป็นไวรัลเสมอ คุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ทั้งคู่เป็นที่สนใจของใครหลายๆคน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย